ส่งงานครับอีแต๋นซิ่งฮะอันนี้เครื่องแปดแปดใช่ไหมครับ นี่ฮะเดินแป๊บสองนิ้วครึ่งทั้งลำนะครับผม นะฮะ คอใหญ่ทั้งลำนะครับพร้อมข้ออ่อนนะฮะ อันนี้ตามงบนะครับเป็นมือสองตัดออกจากรถกระบะนะครับ พร้อมหม้อพักแค็ปซูลหนึ่งลูกนะฮะ เดินแป๊บให้เนียนๆเลยครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน